แต่ว่ามาถึงมีแค่
ด่านอะไรวะเนี่ยไหมโคตรเท่
สองร้อยห้าสิบเอง
ฮะ อัศวิน
เอาสองร้อยห้าสิบเนี่ย
เอาไหม
สิบวะ
ไหนบอกเก้าเก้าอ่ะ
นายหลอกเราเพื่อน
เก้าร้อย
โอ้แล้วด่านนี้
ที่เราแต่งตัวนี้มา
นายหลอกเราเพื่อน
เฮ้ย
เพราะว่าเราหวังว่าจะมีลอนดอน
คุณหลอกดาวคุณหลอกดาวพี่
ลอนดอน
โอ
ไม้
้
ยิงเข้าไป
ไม่ นายหลอกเราเพื่อน
คือในโลกดวงเราในโลกเราเลย
ไม่หลอกเราอะ
ไม่ได้ลองเลย
นายหลอกเราอ่ะ
ในโลกเราเหรอ
พี่พี่ไม้คุณหลอกดาวอ่ะ
โหนี่ข้าข้ากะว่าข้าจะมาปกป้องลอนดอนนะเนี่ยแม่ง
เอาชุดลอนดอนมาเลยฮะโอ้บอสไม่บอกให้จะได้เอาเซตลอนดอนมาด้วย
ด่าน ด่านใหม่ๆแม่งน่าสนใจมากสำรวจ
แหม โอ้ยโดนจับโอ้ยโดนจับ
อันนี้ด่านที่มันมีอยู่แล้วใช่ไหม
ตาย
อืมเป็นด่านที่มีอยู่แล้ว
เอา
สวยดิชอบชอบ้
เอ ยเกือบ
ระดับนี้มันรุนแรงมาก
โอ้ตาย
นี่นี่ระดับอะไรอ่ะ
ที่มันที่ไหน <laughs> คุกใต้ดิน
นี่มันแค่โนมอน
เวและทางตัน
normal แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
normal normal
โอลี่นายอะไรวะ
ตายไปเป็นน้ำเลย
แย่แล้วติดอยู่ในคุกใต้ดิน
ด่านนี้ก็ไม่เคยเห็นด้วย
อืม
ไม่รู้แปลนด้วย
สวยดิ
ตายไปสองเหรออ๋อไอหานั่นเพิ่งมา
มีคนเพิ่งมา
อันนี้มันยืนเรียงกันเป็นแถววะ
เทรดเดอร์อยู่ไหน
เดินด้วยอุ้ยเจอลูกซอง support พอดี
เอ้ย machete อยู่นี่
อีอีเลย
อันหนึ่ง
ไหนอ๋อเอาไปเลย
นะ สองร้อยเลยนะมันอยู่อ๋อมีดนี่หว่า
เอาเลย โอเคบอสเราไม่ต้องซื้อ
ไม้
ไม่ต้องซื้อลูกซองแล้วได้ฟรี
ไม้จะตาย <laughs> ไม้จะตายดูเลือด
ไม่มาหาเรา
โธ่
ไหน ไอหัวฟูนี่เหรอ
มาหาเราที่ร้าน
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ ตัวเรามีตัวเดียวที่เรืองแสงได้อะ
เอกเป็นตัวสังเคราะห์แสง
อืม
เป็นพืช
เอกสังเคราะห์แสงได้
เอาซะไม่มีประโยชน์อะไรเลย
มึงจะให้กูรีบไปไหนเจ๊ไอ้ดำไข่ดา
โอ้ combat shotgun สองพันห้า
ออกไปข้างนอกดีกว่าข้างในมันอันตราย
ว่าอยู่แล้ว
ไปดีกว่า
มันกำหนดเวลาได้ไหมแบบว่าจะให้วิ่งมาที่ร้านได้กี่นาทีกี่นาทีมันให้
เสียงใหม่ แมนยูไฟ bug จริงหรือเปล่าแมนยูลุยไฟให้ด้วยดิ
ผ่านไปชั่วโมง
โดดเข้าไป
ให้เดินให้เดินได้สองนาทีอ่ะโหรับรอง
ว่า
โหครบทุกอาชีพเลยปะเนี่ย Berserk Demoli หมอไฟบัคคอมมานโด Sharpshooter
เฮ้ยไอ้ธงสนับ
เด็ดเคไม่มีใครซ้ำกันเลย
ไอ้ธงสนับนี่คือใคร
มาทุกสายเลย
มากเป็นการเล่นที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เฮ้ยกระสุนโอ้โห
เอ้ยนี่มันศพเรานี่หว่า
ไหนวะ
หกคนหกอาชีพครับกลัวไม่ได้เล่นกัน
อืม นานๆจะเคยเห็น
ใช่เหรอ
เออดูดีๆ
เออดูดิหกคนหกอาชีพ
สุดยอด
คนละอาชีพเลย
หกอาชีพอยู่ในห้องเดียวกันผมมันเป็นตำนานครับต้องต้องถ่ายรูปจารึกเอาไว้
ไม่เคยมีมาก่อนและไม่ได้นัดหมายด้วย
จะลึกเอาไว้
ไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นัดหมาย
อันนี้คือปรับให้มอนมันออกมาเยอะๆป่ะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เท่าเดิมแหละมานะ
ออกเท่าเดิมเหรอ
ก็ตามเกณฑ์ละมั้ง
โอ้อยากรู้ไงถ้าออกมาเยอะมันจะเป็นยังไง
มันเอาออกมา
เล
เพราะไอ้หมด
แล้ว
ดเลดเลด
หนึ่ง
ไม่ต้อง
เลดหลัง
คนไปดูในคลิปมา
มาช่วง นะเขาชอบมันไปทำหายก็ได้
มันออกมาแปดร้อยตัว
อืม
ใครตาย
ไอ้ตองสนัด
ไม่ทันไรกระเดี้ยงซะละ
ตรงสนัดตาย
โดนโดนแมลงกัดตาย
ตัวมันกัดตาย
โอ้มันเยอะมาก
หิวไม่ทันวะหิวไม่โดนด้วย
มันขึ้นกับ
จอร์ดกติ
มันน่าจะมีสัญลักษณ์บอกหน่อยนะว่าระเบิดเราอยู่ตรงไหนยังไงแม่งเกือบโดน
อืม
ตอนโอเวอร์เฮีย
เอา reload อืม
เป็นคอมมานโดแต่ต้องมาใช้ปืนพก
ไอ้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ช่วยจอดด้วย
จอนช่วยจอนด้วย
จอร์ดด้วย จอร์ดช่วยตัวเองเหอะ
ติดติดขึ้นไม่ได้
เฮ้ยโดนจับโดนจับ
ช่วยจอนด้วย
รู้แล้ว
ช่วยจอด
โดนจับเป็นยังไง
ผมนี่ชักกระตุกเลย
จอนหิวไม่ทันเลยจอน เออหิวทันละ
รู้เลยโดนจับเป็นยังไงโอ้โหแม่งขยับไม่ได้
เอ้ย
ก็ใช่ไง
ได้แล้ว
ขยับได้จะเรียกโดนจับไหมฮะ
ครับ
อุ้ย reload แป๊บ
โอ้ โอ้ เลือดแดง
จอน
จอนชาวไร่
ปืนฮิวนี้ยังไม่ค่อยแรงไงมันเลยฮิวได้น้อย
ไม่มีใครที่จะมาเข้าประสาทกับเราเลย
มายืนในม่านหมอกสีเขียว
โอ้
มันหมอก
รู้สึกฟิน
เดี๋ยวยิงให้ตายเลยไหม
สุดสุดยาไปผมชักกระตุกเลยเห็บ
<laughs> หมดแรงเลยฮะ
เออเออเออ
เออ
ทำไมวิ่งกันไวจัง
ตอง ตองสนัดไม่ยอมแพ้ครับสุดยอด
เขาไม่ยอมหลบไปดิ
เฮ้ยใครปิดประตู
เปิดประตูปิด
เอามีดเสียบไส้ไหล
เอา เอ็ม พี เจ็ด ออกไปเอาปืนนี้มาเออ
อื ม
เออ เกาะไม่มีเติงเตะทางซื้อแล้วฮะ
อืม
กูมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย
ด่านนี้มันช่างลึกลับยิ่งนัก
ลึกล้ำยิ่งนัก เอาแล้วออกทางไหนวะเนี่ย
ไว้แล้วมาอยู่ที่เดียวกันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ทำ
หลง
พื้นที่สูงได้
ไอ้สองคนนั้นไปอยู่อะไรข้างบนวะ
มาเจอไว้เฉย
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนหมอกัน
หลงเป็นเพื่อน
โหนี่เลยป้อมปราการ
อ้าววอตเราอยู่กันสองคนแล้วซะงั้นไปคนละที่คนละทาง
สุดยอด
หรือว่า
ข้างหน้ามีไซเรนด้วย
เข้าได้ทางเดียว
เออผีเข้าได้ทางเดียวสุดยอด
เบียดกัน
ยิงไปวอตยิงไปดูนะดูหลังให้อยู่
ทำไม damage เหมือนมันไม่เข้าเลยวะ
อ้าวตก
ไอ้ตก
จอนจะทิ้งเราไปคนเดียวดิจอน
ตกจอนตก
จอนตก
จอตก หลังหลังหลังเยวด้วยยูด้วย
จอนตกนี่คือจอนข้างหู
อืม
ทำไมความรู้สึกมันยิงไม่ค่อยเข้าเลยวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
กระสุนหมด
ไม่นะเพื่อน
พยายามดูแลตัวเองกันหน่อยนึงฮิวไม่ทัน
ทำไมเหมือนเหมือนยิงไม่ค่อยเข้าเลยวะ
ฮิวไม่ทันจริงๆ
หรือว่าที่จะเป็นระดับฮาร์ด
เอาทำไมปิงเรามันเยอะสุดเลยวะเนี่ย
ก็เป็นเรื่อง
ยิงเยอะสุดเลยเหรอ
เออ
ทำไมมันนัวขนาดนี้วะในด่านนี้
ทำอะไรไว้วะ
ไอ้ sharpshooter ตาย
ไอ้ตองสลัดตาย
ไม่ทำอะไรคนเดียวก็ไม่รู้
ทองสลัด
ถึงว่าทำไม damage ไม่ค่อยเข้ามันแหลก เด็กข้างหลังข้างหลัง เรามาขึ้นมาอยู่ตรงนี้ไม่คิดว่าจะโดนล้อมเหรอ
โอ้อะไรเผาหน้ามองไม่เห็น
ไม่คิด
ไปแล้ว
ผมบอกไอ้ตัวโกฟ้าแต่ยิงยากเพราะว่า ยิงหัวยากเพราะว่า hitbox มันไม่ดีไม่อ่าน
อืม
ฟัน headshot ไม่ค่อยจะโดนในตัวนี้
เฮ้ยมันมายังไงตรงนี้
ไอโกฟาสเนี่ยนะ
อืม hitbox มันไม่สมบูรณ์
มันเดินซิกแซก
เวลาเราฟันมันหงายหงายหลังทุกที
เลดหลังเลดหลัง เมื่อกี้จากตรงไหนวะ
อย่าเข้าไปมันยูพี่จะปาระเบิด
โอ้ยใคร
อ๋อมันอยู่นี่นี่หว่าตกใจเดินเป็นเพื่อนเลยแม่
โอ้ย reload วอตหลัง เจ้าแมว ขึ้นมาข้างบนบันได
แคทเงล
มันยูเดี๋ยวพี่เอาที่ที่ออฟเหล็กคิวให้
เตียวเตียวเตียว ซ้อมเกาะไงซ้อมเกาะ
ซ่อมก่อน
จะฮีลได้หรอ
คนเหล็กอะแมนยูแมนยูจะ
ไข่น็อต
คนเล็ก
แข็งแกร่ง
ไข่ตะกู
แล้วจะชาติชิดซ้ายอ่ะ
ปลาร้าหล่นคนเหล็กสิ
โอ้ลงละ
เดินโคตร
มันลงหรือ
ลง
ช้า
ขึ้นวะเนี่ย
นี่หว่า
ข้างล่างข้างบนวะ
ข้างล่างข้างล่าง
เอาปืนมาให้ตูซะดี
กลับมาคราวนี้ไหมเขาจะเป็นโซโลแทนเราแล้ว
โซโลฮะ
ๆไม่มีตังค์ซื้อเกาะ
ชาร์ป Sharpshooter ออกไปแล้ว ตายบ่อย
โอ้ตอนนั้น
ทนความกดดันไม่ไหว
ไม่รอดสักตา
บอกอะไรวะ
อยู่ที่เดิมแล้ว แล้วกูจะไปทางไหนวะเนี่ย
อ้าวมีปัญหากับหมอเหรอ
ทีนี้ก็เหลือแค่เราห้าคน
กลับมาเหลือห้าคนเหมือนเดิม
ได้ทางเดิมมั้งวะ
ห้องนี้เป็นของเรา
อ้าวใครอะ
สึกไม่คุ้น
อุ้ยอุ้ยโปโป
โพ
โอ้ย
เดมอลิต
โอ้ย
ปิงพอๆกับบอสเลยอาจจะโหลดบิตเหมือนกัน
โอ้ย
รถบิดบ้าปิดไปแล้ว
เอาเหรอ
โอ้โหทางนี้เจ๋ง
อาจจะเราบิดเหมือนกัน
หนีได้ยาวๆ
ซนซน
จอนซ้ายมือ
เป็นยูกระสุนกระโดดลงไปเก็บเลย
โดดลงไปเก็บเลย
มาอีกแล้ว
ใช้คำว่ากระโดดเลยเหรอ
อืม ดูน่ะมีหินตกเต็มเลย
เฮ้ย จะสโลว์ไปไหนเนี่ย แนะยังอีก
Slow motion
ผักผัก
แม่งได้
ผัก
ฮิว เซนไปแม่งยากที่สุดแล้วเนี่ย
double headshot ได้ไง
อะไรนะเอก
ฮิวเซนไปแม่งโคตรยากเลย
เดินซิกแซก
อะไรผมคือจอนครับอ้าวสต็อกเกอร์
มันไวเกินไป
สต็อกเกอร์มันบล็อก ดูด้วย
เซนไปนี่แหละไอ้จอนคนนี้แหละเป็นคนที่ฮิวยากที่สุดในเกมนี้แหละ
ปกติอ่ะ
ใครใครคือจอนนะ
จอนเนี่ยเนี่ยจอนอะ
อย่าให้รู้นะ
ผมชื่อจอนชื่อจอน
จอนชาวไร่
ทำอาชีพทำอาชีพชาวนาก็ก็โหดได้เหมือนกันฮะ
ผมว่าเราโดนล้อมแน่เลย
เป็นบาทหลวงอยู่ฮะ
เอ๊ะ
กลัวอะไรอ่ะโดนล้อมก็โดดดิ
ตอนนี้
โดนเลยกลัวอะไร
กำแพงสองฝั่งอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเหรอ โดดเลยดีออก
เออโดนเลยดีออก
โดนเลยเดียว
ใครแม่งคิดชื่อเกม
โคตรจังเลย แล้วตัวสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนี่งามหน้านั้นอ่ะ
ตอนแรกที่อ่านอ่านผ่านๆนะ นึกว่าโดดเลยอีดอก
อ่านเร็วๆอ่านผ่านๆเนี่ย
อ่านเร็วไง โดดเลยอีดอกเกมเนี้ย
ด้วยเกมภาษาอังกฤษคือ Jump Power
จัมป์ฟอร์เวอร์
โดดเลยอีดอก
โคตรเท่อะ
โดดเลยอีดอก
อืม
สองคนนั้นเขาไปอยู่ไหนกัน
ไม่ต้องปล่อยเขาเหอะ
ลีโอนี่แบบลีโอนี่แบบอยู่สบายชิลเลยนะ
เออ พยายามเดินตรงๆให้ได้มากที่สุด
เฮ้ยเราเจอที่ที่เป็นปฏิปักษ์กับเราแล้วเว้ย
โอบอกเดี๋ยวตาย
เดินตรงเป็นเรื่องที่ยากที่สุด
การเดินตรงเป็นเรื่องที่ยากแฮะ
อ้าวพี่ไม้หาย
reload แป๊บนึงเอาโอไปไหนแล้ววะอ๋อโอแม่งไหวใช่ไหม
อย่าไปทางนั้น
reload ต่อหน้าเลยเนี่ยด้วย
อ้าวเทรดเดอร์เทรดเดอร์
ศาสตร์ค่ะ
เฮ้ยจะกระโดด กลัวกระโดดแล้วเลือดมันไหล
มีใครเล่น support อยู่ป่ะเดี๋ยวเอาตังค์ให้
อ่ะเรา
พี่พี่พี่นั่นไงพี่เอก
กึ่ง support เนี่ย
ใช่
ก็คือเล่นเป็นหมอใช้ปืน support
มัน medic ใช่ป่ะ อ๋อ
อ่ะไปทางไหนวะ อ๋อนี่นี่เดินเลย
งงอะดิ
พวกมีคนเล่น support จะให้ซื้อ shotgun ให้หน่อย
ก็คือเราจะซื้อปืนแพงมากไง
ใช่
อยากได้ตังค์ซื้อกระสุน
อยากได้โปเตโต้บริจาคเงินให้ข้าที
เฮ้ยแล้ว แล้วทางขึ้นทางเดิมหมอนี่ พี่ไม้ขึ้นมาทางเดิมนะ
อืม
แล้วทางเดิมมันอยู่ตรงไหนวะ
เอ๊ะเปลี่ยนปืนหมอก่อนดีกว่า
กระสุนจะหมดใครก็ได้ขอตังค์ซื้อกระสุนหน่อย
หลงอีกแกมาที่เดิมอีกไหม
ไหน
เอกช้ามาแล้วเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อ้าว
แคทเหมียวไปไหนละอารัญญาไปไหน
อันเดียว
ทางไหนวะ อ้าวตัง
อย่าขวางได้ไหม
อย่าขวางดิ
จอนโซโล่ จอนโซโล่แล้วจังหวะนี้อยู่ไหนกันหมด
เอ้ยรถติดแล้ว ถอยถอยกลับเข้า
หลังเข้าแล้วเนี่ย
เอกขวางทาง เอกออกไปขวางรู เอกกลับเข้ามาในปราสาท ข้างนอกเยอะ อู้
อุ้ย หลังไหมอ่ะ
หลังเอกอะ
ลงเราไม่มีหมอนนักตัว
เอาด้วยเหรอถึงว่าเดินแล้วติด
เอกเข้ามาในรูนี้
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ไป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  แมงมุมมันกัดตูดอยู่
อันนี้ไม่ให้ทำภารกิจด้วยไม่ใช่เหรอเห็นมันมีกล่องไอ้นี่อยู่
เอ้าคนนั้นตายไม่ทันช่วย
มันมีมันมีกระเป๋าทองให้เก็บด้วย
หน้าสะบัด แป๊บนึงฮิวตัวเองก่อน ไอ้พวกนี้แม่งตัวปั๊มปั๊มหมออย่างดีเลยพวกนี้
ทางขึ้นข้างบน
มันมีภารกิจให้ทำด้วยด่านเนี้ย
โอ้ยไซเลนไซเลน
ให้เก็บถุงทองสี่ห้าถุง
เอา reload อีก
หมดแล้วอะ
เอาแยกทางแล้วงามแล้ว
จอห์นเรารู้นะว่านายอยู่ไหน
เราโซโล่
เราโซโล่
หาไม่เจอ
กระสุนไม่มี
เราลากมอนมาให้แล้ว
ช่วยด้วย
อยู่ไหนขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
ตาม
ขึ้นไม่ได้
จอนทางตัน
เจ้าทางตัน
โอ๊ยที่หายล่วงมาด้วย
เอาอยู่นี่บันไลแล้วบันไล
บรรลัยกันหมดเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งโดดมาอย่างหนังแอคชั่น
ลาก่อน
โอ้ จอนทำไมถึงล็อก
แม่งโดดมาแบบ
จอนฆาตกรรมหมู่
จอฆาตกรรมหมู่
แม่งพากันมาตาย
ดีนะยังไม่ได้โดดยังไม่ได้โดดไปกับเขา
โอ้โห
อ้าวไปเล่นระยะประชิด
โอ้ ปืนนี่แม่งบั๊กแม่งยิงระยะประชิดไม่ได้
เป็นปืนที่ import มาจาก Warframe ยิงลงปืนแล้วไม่ระเบิด
จะฮิวบอสก็ฮิวไม่ได้ผีมันบัง
ยิงระยะประชิดก็ไม่ได้
โอ้ยหายตายตายตายแน่อ้า
บอสไม่ เดินมาเออ
ออก
เดินเลี้ยวไปก่อน
จอนกำลังดูเดือดมากฮะ
มา
เกือบไปแล้วบอส
ตอนนี้
เกือบไปแล้วเมื่อกี้โหเลือดเหลือสองเขาติ่งแมว
จะแยกทางกัน
โอ้
ไอ้คุณคุณบอลขึ้นมา
reload แป๊บ
เอ้ยหลัง ช่วยด้วยไม่มีปืน ไม่มีปืนยิงประชิด
อยู่ไหน
เหนื่อยเว้ยฮิวสองคนเนี่ย ซ้ายทีขวาที เส้นไปอยู่เฉยๆดิ
ไหนวะอ๋ออยู่นี่นะ
อยู่ข้างบน เออ
เอ้าทำไมไอตัวเลื่อยตัวเลื่อยแม่งบักเว้ย เอาแม่งไม่บักละ
ไหน อ่ะบอสเดี๋ยวข้าทำให้มันยิงให้มันเดินเร็วขึ้นให้
หวังดีหวังดี
หวังดี
แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันโอ้ยหายอยู่ข้างบนกันนี่หว่า
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนกันหมด
เราจะไม่ยอมตายคนเดียวเว้ย ลากลาก
ลากมาทำไม
อ๋อร้านค้ามันอยู่ข้างบนเหรอนะ
อยู่เอาชิบหายแล้วอยู่กับข้าเอ้ย
กระสุนกูเหลือน้อย
เหลือน้อยพอยิงไหวปะ
สิบสองนัด
ตามมันงงเหลือเกิน
อ่าแล้วก็หมดพอดี
ทำไมตังกูน้อยจังวะ
โหแล้วมันอยู่ฝั่งนู้น แล้วจะจะจะเดิน
แม่ง support มาสีทอง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างลงเลย
ล่างไหน
อยู่ตรง
อ๋อ
อยู่ตรงไหม
กำลังเดินเส้นแดงอยู่
เดี๋ยวนะแค่โดดแค่โดดแค่โดดลงมาลงท่อระบายน้ำแม่งเสียเลือดไปเก้า
โ
โคตรบอบบางเลย โดดลงมาแค่เนี้ย
ช่างบอบบางเหลือเกิน
อุ้ยเดโมเหรอ
กูไม่ได้เล่นปลาคายอยู่เนี่ยที่แบบโดดลงมานิดนึงแล้วเจ็บเลือด
ไม่ใช่
ต้องต้องต้องหัก
ไอคนที่มันป้ายสีทองนี่อาชีพอะไรเหรอ
support เนี่ย support item
โอ้ยไฟไหม้
โอ้สุดยอด
ออกประตูประตูไม้เป็นประตูเหล็กได้
ใช่เหรอโอ้โห
ใช่วะ
ออกจากประตูไม้เปลี่ยนเป็นประตูเหล็ก
หลอกปะเนี่ย
แต่ใช่เหรอวะ
มันก็แค่ล็อกประตูเฉย
เคยเห็นสีทองแค่พวก demo sub-shooter อะไรพวกนี้
ยังไม่เคยเจอเจออย่างที่แบบออกประตูไม้เป็นประตูเหล็ก
เออ
ไม่เคยเห็น specialist
นายหลอกเราเพื่อน
ในหลอกเรา
ออกประตูเนี่ยประตูโบสถ์กลายเป็นประตูลิฟต์ประตูเลื่อน
ไม่หรอกว่า
ต้องตามไอ้พวกนี้ไป
อะไรเว้ย
บอสอยู่ไหนวะ
ไอถุงทองนี่มันอะไรอ่ะ
ไหน
เก็บเก็บมันเป็นภารกิจ
เอาเก็บไม่ได้
แต่ไม่ต้องทำก็ได้
มันอยู่บน มันอยู่บนกิ่งไม้เนี่ย
บอสคนอื่นอยู่ข้างบนหมดเลยเองไปอยู่สุสานคนเดียว
เห็นของก็ไม่ได้ต้องโดดลงมาเก็บ
เฮ้ยมีมีมีถุงทองนี่ด้วยเหรอ เอายิงไงล่ะ
ใช่ไงเอาต้องยิงเหรอเอาไอ้ห่า
ยิง
และโดดไปเก็บเฉยเลยเจ็บเลือดฟรี
เตะคนออกไปให้หน่อยดิ
อ๋อ
อ่า
อรัญญาจะกลับมาเล่นแล้วเหรอ
เตะเลยเหรอ
อืมไปอาบไปอาบน้ำมา
คิวเลอร์ครับ
อาบน้ำหรือวิ่งผ่านนะ
เฮ้ยอาบน้ำสิ
เอกกัน
มอนสเตอร์อยู่ไหนอยากฟัน
ยูอาบด้วยเหรอ
ผมนี่ชักกระตุกเลยอะ
เตะคนให้หน่อย
อ้าวไซเลน
เสร็จไปแล้ว
อุ๊ยตกใจหมดเลย
ดูมันเลสปิด
หันมา
ต้องยิงหยอดๆต้องยิงหยอดๆไม่งั้นแม่ง
เตะแล้วมันออกมันออกยัง
มันมีคนหนึ่ง
อาละวาด
มันออก
ที่มันดายอยู่อะ
เตะแม่งเลย
เป็นมุมลาก่อน
ให้มุมลาก่อน
แมงมุมลาก่อน โอ้ยไซเรนเมื่อกี้โคตรไกลเลยโอ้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 ยเอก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 
เกลียดแมงมุมมาก
เอก
เอกเอกเอ
หมายถึงใครอยู่ไหน
กเออ
เตะมันเลย
อยู่คนละที่ว่ะโทษที
โอ้โหเรื่อยเรื่อย
แล้ว
ตายท่ามกลางสุสานด้วยนะ
ไม่ได้อยู่แถวนั้น
มันมีที่ขึ้นให้โหมดวะ
โหวตเร็วโหวตคลิก
แล้วแล้วตายท่ามกลางสุสานอ่ะใครเก็บปืนเราได้บ้างน่ะ
เก็บไม่ได้ปืนเต็มหมด
โหวตคลิกให้หน่อย
โหวตคลิกโอ้โห
เราเก็บได้เราเก็บได้
ไม่มีเวลาโหวต
แล้วเอกใส่ใส่ชุดนีออนสีฟ้าแล้วถือปืนสีแดงแม่งไม่โคตรไม่เข้า
นี่อ่ะงั้นถือปืนสีฟ้าก็ได้นี่ไง
อืม
<laughs> มีสองสี
พี่ไม้คลิก
ปืนหมอ
ตาย
เอามา
พี่ไม้ฆ่าตัวตาย
ไม่ตาย เอกข้างหลังซักเกอร์
รู้แล้วรู้แล้ว
ข้างหลังมีใบเลื่อยฆ่ามันเลยเอกกลัวอะไร
แป๊บนึง ขอเวลาก่อน
ฆ่ามัน
อ้าว Stalker อีก กระสุนหมดอื้อหือ โอ้ยนานจังเว้ย
อืม
<laughs> จะเปลี่ยนปืน
มันก็ปิ้วปิ้ว
เอ้านี่ก็หมดอีกเออ
ใครสักคนหนึ่งโหวตคลิก
โอ้ยเพิ่งรู้ว่าเกมนี้มันยิงปืนยากขนาดนี้
โอเคตอนนี้คือว่าข้าอยู่คนเดียวแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาปืนบอสมาใช้
เดี๋ยวก็ได้เล่นแล้วรันโยเดี๋ยวก็ตายหายหมดละ
เฮ้ย
ทำไมต้องเขามาหมดด้วยอ่ะ
อีกไม่นานหรอก
จอนจะไม่ตายฮะบอกเลย
จอนต้องห้ามตาย
จอนต้องห้ามตาย
จอนเลือด
จอนโดนไล่ยิงด้วยเนี่ย
เลือดเหลือง
จอมไม่ยิงหมอแม่ง
จอนเลือดเหลือง
นี่เดี๋ยวจะแถลงการ
โอ้โหแม่งแม่งยิงโคตรโหด
เดี๋ยวจะแถลงการ Grand Theft Auto ให้ฟัง เรื่องระบบต้องการขั้นต่ำ Windows แปดจุดหนึ่ง หกสิบสี่ บิต Windows แปดหกสิบสี่
ไม่ไหวแล้ว
บิต Windows เจ็ด หกสิบสี่ บิต Server Service Pack หนึ่ง Windows Vista หกสิบสี่ บิต
ไม่ฟัง
Service Pack สอง
ไม่เล่น
แล้วก็ Processor Intel Core สอง
ฟัง
Quad ซี พี ยู คิวหกหกศูนย์ศูนย์
หาทางหนีก่อน
Intel จมูกได้ปะ
สองจุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ สี่ สี่ ซี พี ยู Core เอ เอ็ม ดี
ทางตันละ
Phenom
เล่นแล้วบิดบอกลาปืนมาได้เลย
แปดเก้าศูนย์
ทำไม
ทำไม
เต็กตามมันเป็นกระโยงเนี่ยเลื่อยสองตัวไซเลนหนึ่งตัว
<laughs> อ๋อจะไปหยิบให้
โอ้ยอย่าไปสู้มันหนีหนีให้เอกเคลียร์ไป
อ่ะหมายความว่า
มีฮาร์ดติกโอ้โห
โอ้ย
โอ้ปืนมันดีขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ดีดเยอะปืนเนี้ยแต่แรง
จะไปเล่นจะไปเล่นสายปืนดีไหมเนี่ย
บายไอ
ลำบากเหลือเกินรู้สึก
โหมด
เอกไปช่วยไปช่วยจอนเร็วเดี๋ยวปืนเราหาย
แป๊บนึง ใครอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้เลยต้อง
บอสอยู่ไหนวะ ไอ้ตรงที่บอสทำไอ้นี่หล่นไว้อะ
ไม่คือ จอนปืนปืนเราอยู่ที่จอน
โอ้โห reload อีก
จอนจอนอยู่ไหนวะ
จอนเอาปืนเราไป
จอผู้ใหญ่ปืนได้เป็น
จอนใช้ปืนไม่เป็นอะ
บัตรหลวงใช้ปืนไม่เป็น
มีปืนในใจให้เป็น
บัตรบัตรหลวงเอามีด
มี จี พี เอส
ไม้กางเขนนะอยู่ข้างหลังเอาออกมาใช้ดิ
ป่ะวะ เออ
เตะให้หน่อย
เฮ้ยเมื่อกี้ดูจากผีเดิน
โอ้ยตกมาในท่อได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยกูอยู่บ้านไปไง
หืม
เดี๋ยวอยู่ก็วาร์ปมาในท่อเฉย
เอกอยู่เอกอยู่ในท่อท่อระบายน้ำเอกเอกนั่นแหละตามไปตามไป
เดี๋ยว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 
ยิงมันนั่นแหละนาแหก
อืม โอ้โหเพลงนี้เราหลือจริงๆอยู่ไหนกันหมดวะ
อืมหืม
ท่อเลยไปน้ำไปทางไหนวะอ้าว
จอนนายรอดเห็นไหมนายรอด
ยอด
นายอยู่ไหน
จอนใช้ จอนใช้ปืนไม่เป็น
จอนอยู่ไหน จอน
เลื่อยแม่งอยู่ไม่ไม่ห่างไม่ห่างไม่เกินห้าเมตรแต่ยิงไม่โดน
มีขึ้นบทคลิปเนี่ย
กระสุนไม่ออกข้างหมดเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เห็นเลยอะเมื่อกี้วิถีกระสุนแบบ
จอนไม่
ยิ่งกว่า
เตะให้
ใช้ปืน
วันเต็ด
หน่อย
ไม่เป็น
เตะไอเอเอวันลูหาอะไรกับ
อะไร
เตะไม่ได้มันต้อง
คิลเลอร์คาร์กอะไรนะเตะให้หมดเลย
โหวต
เฮ้ยเลนดับบิดมาเร็ว
อ่ะไปทางไหนวะ นี่นี่นี่ร้านอยู่นี่
มาเร็วมาเร็ว
นั่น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 ร้าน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 
เดี๋ยวมีคนมา
ไม่ไปนาน
ร้านเข็มมันชี้ไปทางไหนวะ
เดี๋ยวมีคนมาขโมย
อยู่นี่ เห็นใครเดินไปไหนกันหมดวะ
อ๋อเจอแล้ว เร็วมาแล้วยู
ใครจะเอาตังค์
เร็วเร็ว เร็วมานี่
เฮ้ยเข้าไอ้ไอ้คลิกให้หน่อยดิ
เลนดับบิดมานี่
คลิกให้หน่อย
ฮัลโหล
ก็บอกว่าให้คนโหว่ตไม่โหวตกัน
เย ปืนที่รักโห
เฮ้ยโหวตให้หน่อยดิ
เดี๋ยวดิ
ถือเกาะ
ยอด
ใครจะเอาไปทั้งหมดอ่ะ นี่เสียงเซฟนี่เว็บเจ็ดเซฟพาวออก
โหวตใครอ่ะอ๋อเนี่ยเหรอ
โอ้เฟสพาออกลงโอ้โหมันมา
โอ้ เล่นเกมอื่น
บินไปยังวะ
ข้างบน
จอจอแม่งใช้ปืนไม่เป็นโคตรห่า
ตกใจ
ก่อน
เลย
ใครมาข้างหลังตกใจ
ที่ใช้ปืนไม่เป็น
ว้าจัน
อุ้ยยังข้างหลังข้านี่หว่า
ว้าก่อน
ลากออะไรเขาอยู่หลังโอเนี่ย
เห็นว่าบัตรหลวงเพลงคนแรกอ่ะ
เฮ้ยบอลลูนต้องไล่ผีปีศาจเด็ก
ไม่สนใจใครทั้งนั้นอ่ะ
โอ้แล้วมีใครปืนแรงๆบ้างไหมเนี่ย
โอ้ขอลองชัดกันหน่อย อือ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 
ออกแล้วไม่เข้ามา
จอน
ว้าวจอนจะตายแล้ว
ใครมาตัดหญ้าแถวนี้
เห็นเขียวๆบ้างไหมพื้นน่ะ
ไปเล่นมาเต็มแล้วข้างใน
ฮะ อ่า
เอายิงว่าวอีก
อ่าวานิลาช็อกโกแลต โอ้ย
เอ๊ะ
เกือบช็อกโกแลตอะ
อย่าเพิ่งเรียกหมอตอนนี้ <laughs> หมอโดนลุม
ไม่เอกอย่าไปยืนเลยตรงนั้น
อะไร <laughs> หมอกำลังทำสมาธิอยู่
เอกแม่งสงครามแปดทิศอะ
โอ้นี่มันโดนล้อมชัดๆเอ้ยอย่าตายเดี๋ยวปืน
หมอมอยู่เต็มแล้วเมื่อกี้
drop
ลากเอา
อุ๊ยเลื่อย
หนีขึ้นป้อมละ
จะหนีทีไรแล้วไซเรนแม่งตามมาทุกทีเลย
เป็นแล้ววิ่ง
เออ
ไปละหนึ่ง
พิษพิษมันแรงมาก
โอ
บัตรหลวงเราดูนายอยู่
้ <laughs> บัตรหลวงใช้ปืนให้เป็นนะเว้ย
บัตรเหลือแกปืนได้ไหม
บัตรหลวงจอน
มีไม่ทัน
บัตรหลวงจอน
ซื้อมาทำไมวะเนี่ยตั้งสองพันห้าซื้อมาก็ใช้ไป
ฆ่ามัน ซื้ออะไรมา
ได้ตังค์ ปืนลูกซองทอง
บัตรหลวงใช้ปืนไม่เป็น
โคตรเงิบเลยบัตรหลวงใช้ปืนไม่เป็น เอาละหมออยู่คนเดียวอีกแก
ดูดิ ยิงยังไม่มีความแรง ขนาดระยะเผาขนนั่นน่ะ
แล้ว ต้องไม่ตาย
บัตรหลวงต้องซื้อโปเตโต้มาขว้าง
ปากสั่นไปหมดแล้ว
ซื้อโปเตโต้มาขว้าง
เอามันฝรั่งไปกินนะ
ทำไมฝรั่งไปกิน อ้าว
อุ้ย Stalker แดกหัว
ทำไมทุกคนทำอย่างนี้อ่ะ
เย้บัตรหลวง
บัตรหลวงจอน
อะไรเอ่ย
บัตรหลวงวิ่งบัตรหลวงวิ่ง
บัตรหลวงกำลังทำความคุ้นเคยกับปืน
จอนจอน
บัตรหลวงวิ่งบัตรหลวงวิ่ง
จอนวิ่ง
บัตรหลวงคนไปบิน
นักหลบนักหลบ
ข้างหน้าทางสะดวกเดินไปเลย ข้างหน้าทางสะดวก
เห็นไหมมีคน
ต้องเทสปืนนะ
บัตรหลวงมีมียานทิพย์มีพายบอกมา
เร็วๆข้างหน้าทางสะดวกเดินไปเลยรีบๆเดิน
เอ้ย
บัตรหลวงอยู่ไหนวะ
มา
บัตรหลวงไม่เจอ
บัตรหลวงข้างหลังไปเลย
จอนตาย
ลาก่อน
บัตรหลวงโอ้
ไม่ไหว
แล้วเหลือใครวะเนี่ย
ไฟไหม้ตาย
เหลือ SwordCut โอ้โหลาก่อนเลยบอกเลย สี่สิบสี่ตัวสุดท้ายที่อยากจะบอกว่าแม่งนรกมาก
หรือมีตัวอะไรบ้างบอกมาดิขออย่า
ไซเรนเลื่อย
เลื่อยไม่เท่าไหร่
ก็ ไอ้นี่อะไรเนี่ยเซตพาว
โอ้ดีไง
นี่ไงเซตพาว
ตรงหน้า
เซต
อ๋อ
เลย
พาวข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เอกไอ้โบส
Boomer ดักลาก่อน แล้วก็ข้างหน้าพี่ก็มีไซ
จะซามา
โอ้โห
เรนแล้วก็แล้วก็โบสแล้วก็
มุกเม็ดมุกเม็ด เอกอย่าหันหลังเอกอย่าหันหลังเด็ดขาด
แล้วก็
ไม่หัน
ข้างหน้าข้างหน้าทางสะดวกวิ่งมาเลยข้างหน้าทางสะดวก
แม่งยานทิพย์เป็นร้อย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลี้ยวขวานั่นแหละวิ่งมาวิ่งตรงไปวิ่งตรงไป
ตรงไปทำไมมีตัวยิงไฟอยู่
ภาคบอลไงวะ
เอกแม่งเป็นหมอที่มีเซนส์มากแม่งมีเสียงกระซิบข้างๆ
วิ่งตรงไปเลยวิ่งตรงไปอย่าหันหลังไป อย่าหันหลังไปวิ่งตรงไป
ลูกซองทองมันเป็นอะไรที่ไม่แรงเลย
เอกไปอยู่ที่สูงดีกว่ายิงมันทางเดียว
พี่เอกไอ้ข้างทางข้างหน้าพี่อ่ะเนี่ยเดินเข้ามาในรูอ่ะเดินเข้ามาในรูเนี้ยเนี่ยเดินเข้ามาในรูนี้เออแล้วเลี้ยวซ้ายไปมันจะปลอดภัยมันไม่มีคนเลยเออ
เลี้ยวซ้าย
เออ
เลี้ยว
เลี้ยว
เอก
ซ้ายแล้วขึ้นบันได
ขวาเว้ย
เลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นบันไดโอ้
โอ้ยเสียง
แล้วขึ้นบันไดขึ้นบันไดมา
เสียงไล่มาแล้วเสียงไล่มาแล
ขึ้นบันได้มา
ว
ขึ้นบันไดไปเลย
ฟากวิ่งมันตลกว่ะ
นี่แหละปลอดภัย
หันไปหันมา
แล้วก็รอศึกรอข้าศึกอุ้ย
แม่งโดดมาได้ไงวะ
โอ้โหย
มากับ jumper โอ้เอ๊ะ
โอ้ยเอก เอกเอกเอก
เอื้อ
เออ
เออหล่น
ตกตาย ตก
กลิ่นนี่ไล่มาเลย
ตกประสาทตาย
เออ
เปลี่ยนด่านมาเปลี่ยนด่านไม่ไหวแล้ว
เป็นความไม่โดนมาจากกับ jumper อะไรเงี้ย หลอนนะมายังไงวะแดงมาเลย
แม่งโดดได้ด้วย
โอ้
เอกบอกกูว่ากูก็ไม่ได้ยิงนะมันแดงนั่นไง
ถ้าไม่มีด่านให้เลือกแค่นี้
เออ
มีแค่นั้น